ยังไม่ได้คิวเลย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ได้ชัวร์แถมได้กินไก่
แบบไก่ทอดอย่างนี้เหรอ
หิวพอดีเลยครับ
เอา ไก่ทอดเดี๋ยวต้องใช้น้ำมันแล้วอยากให้เธอมารักกันต้องใช้อะไร
น้ำมันพรายครับ
เอา ไม่อยากได้หรอกน้ำมันไผ่อยากได้ตัวนายมากกว่า
โอ้ยโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหไปไม่เป็นเลยพี่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอา นายเล่นอะไรในโหมดทั่วไป
ใช่พี่
ทำไมนายไม่ใช่เสียงปกติ
เข้าเสียงนี้พี่
นายเป็นสายลับใช่ไหมเป็นเอเย่น
โอ้ ใช่พี่
เอาอยู่กับเพื่อนด้วยเพื่อนขำเลย เอาเพื่อนขำอีกละ นายไม่แสบคอใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
อ๋อไม่แสบคอนั้นใช้เสียงนี้ตลอดนะ
โอ้เกินไปเกินไป
เอาก็นายบอกนายไม่แสบคออ่ะ เอาถึงกับไอ
ถ้าอย่างนั้นเราขอใช้เสียงนี้ละกัน
โอเคครับ
โอเคไหมนายเอาเราขอใช้เสียงนี้นะ
ครับผมครับครับครับ
งั้นเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่ามา
ครับผม
อ๋อสุดยอดไปเลยอ่ะ
ทำไมนายไม่ลงแรงอ่ะ
ผมมาทำภารกิจครับ
เอามาทำภารกิจเป็นสายลับปลอมเสียงนี่เหรอภารกิจ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่เอาเสียงเปลี่ยนอีกละ ลงไหนนายลงไหน
พาโดดเลยพี่
เอาลงตรงไหนได้บ้างไปลงข้างๆได้หรือเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
เขินเลยพี่
เอาเขินทำไม
บ้านอยู่ข้างๆครับ
บ้านอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆเราหรือเปล่า
ครับ ข้างถังขยะครับ
เอา บ้านนายอาจจะอยู่ข้างถังขยะแต่เราอยากอยู่ข้างเธอนะรู้ไว้ด้วย
อุ้ยโอ้โห เออคอยสีแตกคอยสีแตกโอ้ย
โอ้ยบ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน ถอยมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บมอบมอบมอบ แตกแตกแตกนายแตก
ตายไปเบิดไปเบิดโอ้โห สวยสวยไอ้สวย
แมนแมน
เอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
หมดอีหลีแตกแตกเอ้ยยังไม่แตกยังไม่แตก แตกแตกหมดตี้หมดตี้
โอ้ยสวยไอ้สวยสวย
แมนแมนสวยอีหลี
โอ้ยแตกแตกแตก ไอ้
โอ้ยจุกกูจุกกูโอ้ยบ่ต้องย่าน ในเรียนอยู่ชั้นไหนน่ะ
ผมอยู่มหาลัยครับ
อ๋ออยู่มหาลัย
ไม่ครับผม
แล้วเรียนอยู่ไหน
เล่นอยู่ขอนแก่นครับ
เอา เราก็อยู่ขอนแก่นนะ
อ๋อพี่จริงไหมเนี่ย
จริงเด้คนบ้านเดียวกันตัวนี้
เอาคืออีหยังครับ
อำเภอไม่บอกหรอกเดี๋ยวมาหากัน
อันนี้ไม่หาไปไม่ไปหาหรอกแค่ปีนหน้าต่าง
เอาไม่ต้องปีนหรอกประตูก็เปิดอยู่ เอาไอเป็นนายเป็นไข้เหรอ
โควิดครับ
เอานึกว่าเป็นไข้ที่ชนอ่ะคนที่ใช่
อืมโอ้โหชงมายี่ผมเขินนะเนี่ย นี่ไงเป้งเป้ง
เฮ้ย แตก
โอ้พี่รัฐโอ้โห ผมขอยิงผมยิง
แตก
สวยครับสวยสวย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเล่นมันเลย
ใช่หลังผมก็ไม่เห็น
อ๋อมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
อ๋อ มันแล่นไปใส่
แตกหมดเต้
เอา โอ้เก็บเบิร์ดเลยผมไม่ได้ทำอีก
ทำไมนายยังไม่นอน
อ่าดีดครับเติมมาเยอะ
เอา ดีดแบบดีดลูกแก้วอย่างงี้เหรอเฮ้ยนายเจอ
พี่ดีดลูกแก้วตอน สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
มันจะดีดตอนไหนก็ได้นาย
ใช่เหรอครับ เออพี่ระวังพี่ทำไมพี่สับโหดโอ้พี่สับโหดจังอะโอ้โห
หมดเต้ เอา
โปโปโปครับโป
pro player
ใช่
เออ ม็อบ
โอ้
แตก
พี่คิว ผมคอยซ้ำศพฮะ
ได้นายคอยซ้ำศพไว้
โอเคจัดให้ครับพี่มันอยู่ข้างในนี้ตั้งของตัวเองไว้ในนี้
เป็นไงบ้างนาย แตก
โอ้โหยอดพี่ฟัน
<laughs> ม็อบ
โอ้โห
แตก
หมอบตรงนี้แล้ว คมไปคมไป เนาะ เจอมีดฟันหัวแตกเลย
เอา แล้วนายแบบนายมีแฟนยัง
อ่านะครับ
เอามีแล้วเหรอเราไม่เล่นกับแฟนอ่ะ
อ๋อนอนแล้ว
เอานอนแล้ว แฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้โหพี่ก็ถามแปลกเนาะ
เอ้ามันไม่แน่ไงนายโอ้ยสมัยนี้แล้วใช่ไหม
ฮะ อะไรนะครับ
สมัยนี้แล้วไงเขาไม่เกี่ยวกับเพศแล้ว
อ๋อ
โลกมันเปิดกว้างเออไม่รู้เรื่องนายน่ะโอ้
ครับพี่
เอาใครพูดเนี่ยอยู่กับใครอีกเนี่ย
เมื่อกี้คุณแม่ ครับ
คุณแม่
ใช่ครับ
ทำไมต้องถามเรื่องแฟนด้วย
อ๋อก็พี่ถามเมื่อกี้นี่
<laughs> อ๋อแม่ก็เลยบอกว่ามีแฟนแล้วเหรอ
ใช่พี่
แล้วเอาเราไม่เคยบอกแม่เหรอ
อ๋อแกก็รู้แล้วแต่แกแซวเฉย
อ๋อเฮ้ยแม่โอ้โหน่ารักครอบครัวนี้ เฮ้ยนายเห็นไหม
อยู่ไหนครับ
ปึ๊บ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 เอาไม่หมอบนายด้านขวาเห็นไหมมากันแล้ว
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เออเออ จะหลอกล่องเล่น
เฮ้ยนายอุ้ยมันสับเก่งมันสับสไน มันสับคานายอยู่บ้านไม้ระวัง
ผมล้มเออ เฮ้ยไอ้ายคอยถือสไนด์สไนด์เออ
ไฟบอกแล้ว
แล้วก็ไม่ครับทุกคน
ปึ๊บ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 
โอ้โหยังโหดละยัง
หัว
โอ้
เอา แล้วมันยิงโดนได้ไงอ่ะ
โห โอ้โห
เอาเป็นไรเป็นไรไม่ต้องซีซัด
พี่ต้องการบาเลตใช่ไหม
ใช่ เป็นปืนโปรดเราเลยนะ ปืนบาเลตอ่ะเป็นของโปรดแต่นายอ่ะเป็นคนโปรดนะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหพี่ผมเขินนะเนี่ย
อุ้ย นี่ไม่ต้องเขินหรอก
เอ้าพี่บอกพี่เจอคนก็มาบอกผมเนาะนั่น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 
ตรงบ้านไม้อ่ะนายเห็นไหม
โอ้บ้านไม้เยอะเลยนะครับผม
บ้านไม้ฝั่งขวา นั่นไงอันนั้นก็มีตัวหนึ่ง
หลังไหน
โอ้ยนายก็ต้องรู้หน่อยมอบหนึ่งมอบหนึ่ง
โอ้ยแล้วแล้ว ตายหมดตายหมดโอ้โหโคตรคมเลยเกินเกินคมเกินไปคมเกินไปโอ้โห
สวย นายขี้โม้อ่ะ
วันนี้ผมเป็นคน ลูกรักของคนในบ้านครับ
ไม่ อะไรนายเป็นลูกรักของคนในบ้านแล้วเมื่อไหร่จะมาเป็นคนรักของเราอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มาอย่างนี้โอ้โห ผมไม่มีจุกเลยอ่ะอยากได้เก็บเสียงมากเลยอ่ะ
เรามีแต่หัวจุกเนี่ย
จุกเลยครับ จุกลมยางหรือยัง
นี่ไง นายเห็นทรงผมเราไหม
<laughs> ทรงผมเท่มากเลย
เราไม่อยากมีหรอกทรงผมเนี่ย
ทำไมครับ
ไม่อยากมีหัวจุกแต่อยากมีคนโทรปลุกทุกๆเช้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหตายแล้ว ชอบคนอย่างนี้
เอา เราก็ชอบเหมือนกันนะ
ชอบอะไรครับ
ชอบนายอ่ะ
โอ้ยโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พี่ชอบเล่นตัวนี้เหรอ
ใช่เราชอบเล่นตัวนี้เราเล่นมา1 ปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลย แต่จริงๆก็เปลี่ยนได้แหละ ตัวละครอ่ะเปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนใจไปจากนายอ่ะเปลี่ยนไม่ได้นะ
โอ้
โอ้
โอ้ตาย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 กูตายแล้วโอ้ มือไม้สั่นครับ
เอา แล้วใจสั่นไหม
โอ้สั่นอยู่ครับ
เฮ้ยเจอแล้วนายยิงดิ
เออ โอ้พี่ควบคุมเลยควบคุมเลย ผมหนึ่งพี่
แตกมาเต้
สวยพี่โอ้โหคมเกินคมเกิน พี่มันวงนี้แล้วมันแรงแล้วนะ
สักครู่
ครับ
เฮ้ยเราหลงไปเปลี่ยนเป็นลูกซอง
เออ
เฮ้ยนาย ทางนู้น
ใส่แล้วบักขามันก็ยิ่งความแตกว่ะ
โอ
แอมเราแตกแอมเราแตกพี่
้ เฮ้ยมันแม่นอยู่นายตึงตึงตะลึงตอนนี้
เราถอยก่อนไหมครับ
ไปแล้ว
โอ้วงนี้เราตลอดเลยพี่
แต่เราไม่เคยหนีนายนะ
โอ้โห
โอ้ ยังจะมีเวลามาเล่นอีก
พี่ระวังทางขวาพี่ขวามีแน่นอน
ได้ นั่นไงมีจริงนายกอแตกกอเราแตกกอเราแตก
ยังไงผมว่าแล้ว ตกผมก็แตก
เฮ้ยนายเอาไอวอลเรา ลาก่อนนะ
หมดแล้วนะพี่เอว
มันมีทะลุไอวอลหรือเปล่า ไม่รู้ตั้งสองชั้นไว้ก่อน เฮ้ยขึ้นไปเราจะเจอมัน
โอ้แรงแกนั่นนี่พี่
สวยแตกแตก
พี่สวยพี่
แรงแกนเลยเหรอ เอาโอ้โหลืมตั้งไอวอลนายสู้ๆจิมมี่จิมมี่สู้ๆจิมมี่นั่นแหละโอ้โหสเต็ปมาจิมมี่ไอวอลตั้งผิดทาง
โอ้โหมันปืนลูดมันปืนลูด
เราต้องไปบ้านลึกลับ
มีแค่ มีแค่500นะ
นั่นไงบ้านลึกลับมีคนนายบ้านลึกลับมีคน อย่าพึ่ง
ฮะ
เรากำลังแอบเข้ามาเรามันอยู่ตรงห้องน้ำนายระวัง
มันโดนรอบฆ่าแล้ว
มันไปไหนแล้วหาย เฮ้ยนายมันอยู่กับเรา
อ๋อผมเห็นแล้วพี่
อ้าวนายอ้อมไปนายอ้อมไป
โอเคครับโอเค หาปืนก่อนผมมีปืนเหลือ
เฮ้ยมันอ้อมไปมันอ้อมไปนาย ม็อบม็อบม็อบ
สวยครับสวยสวย
มันโดนเพื่อนทิ้ง
แจ๋ว
เราเอาไงดีงั้นเราอ้อมไปแล้วกันเราไม่ไปวงฟ้าละ
คนเยอะใช่ไหม คนอย่างเยอะเลย
ใช่ คนในวงฟ้ามีเยอะแต่คนในใจอ่ะมีแค่คนเดียวนะ
ใครพี่
นายไง
เอาผมก็มีให้พี่เหมือนกัน
มีคนมีคน
เห็นแล้วครับพี่เห็นแล้ว
สองตัวสองตัว มันยิงกันเหรอ ม็อบม็อบม็อบ
นะครับ
ปอแปะปอแปะปอแปะ เราจะปาระเบิดไปแล้วนายก็ขึ้นไปนะ
ครับ
ตามแผนตามแผน
จัดไปครับ
ไป ปึ๊บไปแล้วไปแล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นพี่โดนเม็ดนึง
เออยิงยากจังวะ
ไอพี่โอ้โหโคตรโหด
โคตรลุ้นน่ะ
โอ้โหผมก็ลุ้นเหมือนกัน
<laughs>
ยังไม่ได้คิวเลย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ได้ชัวร์แถมได้กินไก่
แบบไก่ทอดอย่างนี้เหรอ
หิวพอดีเลยครับ
เอา ไก่ทอดเดี๋ยวต้องใช้น้ำมันแล้วอยากให้เธอมารักกันต้องใช้อะไร
น้ำมันพรายครับ
เอา ไม่อยากได้หรอกน้ำมันไผ่อยากได้ตัวนายมากกว่า
โอ้ยโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหไปไม่เป็นเลยพี่
เฮ้ยนายมีคน
ที่ครับ
หัวแตก
โอ้โห
มันนั่งนิ่งๆอ่ะ
มันวิ่งอยู่ผมเห็น
เฮ้ยมันตั้งไอวอ
ผมเห็นอยู่มันวิ่งที่
มันตั้งไอวอนาย เพื่อนมันมาชุบเอาไงใครมีระเบิด
ไม่มีเลยครับ
งั้นเอานี่ไป
ยิง
เออตั้งไอ้บอยอย่างงี้ก็เอานี่ไป เฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยยังไม่มีของแต่ง
พี่ขวา เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ พูดคมเลยพี่ โหนิดเดียวเอง
โอ้ไม่มีของแต่งว่ะ ไม่เป็นไรเอาไม่มีเราก็เล่นอย่างนี้แหละเจาะไอ้วอลเข้าไปเจาะไอ้วอลเข้าไป
วิ่งแล้วครับมันวิ่งแล้ว
เยอะจังวะไอ้วอลมันเนี่ย แตก
นะครับ
เฮ้ยนายมีคนวิ่งมา
พี่ผม มันมามันมามันมา
เฮ้ยทำไมมันมา
มันมามันมามันมา
โอ้เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหกำลังตกใจกับคนวาร์ปอยู่เลยปุ๊บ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 
หมดหมดหมด
เฮ้ยวงใจเย็นวงเอา
วง ทิศเอสดีครับไอวอลเหล็กอะซ้ายมือพี่เลย
เฮ้ย ผมมาหัวแตก ผมมาหัวแตกไม่พอ
พี่มันเข้าหัวแล้วพี่เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
เจาะไอ้วอลสิครับเจาะไอ้วอล
ระวังพี่ระวัง
อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย มันวิ่งไปไหนไม่รู้มันคนเดียวเหรอ อ้าวไม่โดน มันไม่ใช่ตี้เดียวกันเหรอทำไมเพื่อนมันไม่มา เอา
พี่โดนไหน
ว่ามันอยู่ไกลๆอยู่ทิศ150นายระวังมีคนมาชาร์จนาย ไอ้นี่
หมดแล้วนะพี่ไอวอลผมอะ
นายมันวิ่งมาว่ะ เฮ้ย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 ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เออ
เฮ้ย มันวิ่งมาตรงต้นไม้อ่ะ AW ชาร์จรู้จักไหม นี่แตกแตกนาย
สวยพี่สวยสวย
เออมันกล้ามาเหรอ AW ชาร์จนะเปล่า
เฮ้ยพี่ ข้างหน้าข้างหน้าอีกคนอินดี นำแล้วนำแล้ว
เฮ้ยเพื่อความชัวร์ ไหนไปซ่อนเดี๋ยวเราจะ AW ชาร์จ AW ชาร์จไหน แตกแตก AW ชาร์จ
สวยพี่โอ้โห
นี่ไงปืนชาร์จเราไม่เป็นไรหรอก ดูไว้ซะพวกแกน่ะนะ มัวแต่ปาระเบิด
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ